มาติดตามกับข่าวสุดท้ายค่ะ เกิดเหตุหนุ่มชายคนหนึ่งวัยอายุ 24 ปีกินยาเกินขนาด แล้วออกไปปีนอยู่ระเบียงหน้าห้อง ต้องมีการรีบโทรหาพ่อกับแม่ให้มาเกลี้ยกล่อม เพราะเขาโวยวายค่ะ ไม่ได้ออกไปปีนธรรมดา มีการโหวกเวกโวยวายแล้วชาวบ้านเขาก็เริ่มกลัวกัน ไปดูตามภาพกันหน่อยค่ะ ที่อาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนะคะ ที่ซอยหนองไผ่หมู่ที่ 2 ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น ต้องมีการเข้าไปพูดเกลี้ยกล่อมนะคะ หลังจากพบว่าชายคนดังกล่าวกำลังเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เดินออกจากห้องนอนของตนเอง แล้วไปยืนที่ระเบียง พร้อมกับมีการเอะอะโวยวายแต่ไม่มีอาวุธแต่อย่างใด ทราบชื่อค่ะ คือนายตะวันแล่ป้องอายุ 24 ปี อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งค่ะคุณผู้ชมคะแม่ข้าวของเองเขาก็โยนออกหมดเลย มีการโวยวายอยู่ที่ระเบียงชั้น2ชาวบ้านเห็นค่ะ กลัวเลยทีเนี้ย เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการติดต่อญาติเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้หน่อยได้ไหมจนกระทั่งเวลา 13:45 น.ค่ะ นายตะวันเองได้มีการเดินเข้าไปภายในบ้าน ตำรวจสายตรวจเองแล้วก็หน่วยกู้ภัยเองต้องรออยู่ตรงนั้นนะคะจนกว่าจะช่วยรวบตัวนายตะวันออกมาได้ พอรวบตัวเสร็จค่ะต้องมีการนำส่งที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์เพื่อรักษาการต่อไป ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจเองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ได้มีการพูดสั้นๆนะคะว่าจากการพูดคุยกับมารดาของนายตะวันนะคะ นายตะวันเองเคยรับการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์ขอนแก่นมาแล้ว แต่เนื่องจากคือระยะเวลาผ่านไปนายตะวันได้มาเช่าบ้านหลังเกิดเหตุคือเมื่อวานเอาเข้าไปค่ะคือเมื่อวานประมาณนั้นแหละค่ะแล้วทีนี้นายตะวันเองได้มีการกินยาไมเกรนไป1แผง1แผงนะคะไม่ใช่1เม็ดนายตะวันมีการกินยาไป1แผงซึ่ง1แผงนั้นมีทั้งหมด10เม็ด มันก็ต้องเกินขนาดสิคะ เกินแน่นอน ซึ่งการกินยาเกินขนาดจะทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง นายตะวันเองไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใด ก็คาดนะคะว่าจะเกิดจากการกินยาเกินขนาดจนทำให้ไม่ได้สติแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ตำรวจเองก็ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล พร้อมกับกำชับให้มารดาเนี่ยคอยดูแลลูกอย่างใกล้ชิดอย่าให้ลูกกินยาเกินขนาดอีกเพราะอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ นะคะ นี่ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้น แม่ต้องบอกเลย เยอะแยะมากมายเรื่องของภัยยาเสพติดและเรื่องของการกินยาเกินขนาด ส่งผลกระทบให้เกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบที่เราต้องเจอกัน นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ วันพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงบ้างดิฉันจะมาอัปเดตให้ผู้ชมทางบ้านได้ติดตามกัน ดิฉันและทีมงานข่าว KKC TV หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ